สบายดีครับพี่น้องผู้ชมยังอยู่ตลาดนัดน้องแก่อำเภอเมืองเจ้าเล็ดครับ เสาร์วันเสาร์ที่เก้าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ยังอยู่โซน ควายอยู่ครับตอนนี้เราก็เบิ่งควายงามบัด ควายสวยๆบัดนี้ลูกชาย แม่ลูก <coughs> ลูกผัวลูกแม่ลูก
ลูกแม่ครับ
พ่อจะมาซื้อมาขายพ่อ
อืม
เป็นยังไงพ่อไป
ได้พอได้ล่ะ
ซึ่งมันบ้านเนี่ย
อ๋อ โอ้อยู่ <coughs> ผมมันบ้านครับ สูงร้อยสามสิบบวก
โยทูบช่องดังพ่อ
สาธุสาธุเออ
สวัสดีครับผม ครับ
บ่าวสุริยะรูปรอ
ครับผมเพื่อกันเด้อครับเด้อรอน้ำกันเด้อ
<laughs> เออ เออมันบานมันบาน
รอแล้วบ่แล้วได้รวยน้ำกันเด้อ
สาธุสาธุ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อขายหมดแล้ววะ เออเอาเอามันมันหมานนะพอเด้อสาธุ เปิดไปเท่าไหร่ลูกไส้
สามหมา
ฮะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันบาท สามหมื่นห้า เอาสามหมื่นห้าแม่ลูกครับ ลูกกับลูกแม่ต่อรองไหนเราต่อลูกเนาะ เอาฝากเบอร์ให้พี่น้อง
ศูนย์แปดศูนย์
มาไป
แปดสี่แปด ศูนย์หนึ่งสามแปดครับ
เบาอย่าง
บาวฟุกครับ
เออเอามันหมาได้ลูกไส้เด้อ เอา ใหญ่ๆ อันนี้ลูกตัวนี้ครับ ตัวนี้ผู้คือแม่ลูก
ตัวแม่ครับ
ท้องไป
เซิร์งได้อาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
เซิร์งได้อาทิตย์หนึ่งครับ
เสื่องในอาทิตย์หนึ่งเสื่องพอได้ไหมลูกไส้
ตัวใดบุครับไปผสมโตมา
อืม เปิดไปเท่าไหร่ฮะนี่
แสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ด
ครับ
เออแสนเจ็ดใหญ่นะนะลื่นตื้นเดี๋ยวไปเบิ้งข้างหลังกันวัน โอ้ เบิ้งไผ่นะครับ ด้านหลัง ไปไปออกไปลูกไปโชว์กันนะ อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืม จะไปใส่เสีย ขายแล้วครับ ฮะ ขายแล้ว ขายแล้ว ขายเจ้าบาทแล้วนี่
ขายแสนกว่าบาทครับ
อืมเอาขายแล้ว ขายแล้ว อืม อืม
ซื้อใส่กับตัวไหนผสม เขาลูกๆบ่ ที่เขาสีชมพูบ่ แม่เขาสีชมพูสีชมพู
อืมเอาว่าพี่เนี่ยอ่ะ
บ้านเฮากะกระถินกระถินหมดอาทิตย์นี้พอดีครับอาทิตย์สิมา อ่าคนงัวเพื่อกันที่หลายขึ้นอีกเพื่อสิไปอีกครับ
อืม
อ่านับแต่ที่หลายไปเรื่อยๆพื้นที่กว้างครับพี่น้อง
ผสมไปละลูก
ขากันเขามากันหลายครับคนซื้อวัวซื้อควายไปเลี้ยง ผู้ขายไปหนาผล
เพิ่นห้องตัวใดอ่ะ
สี่ปัญหาครับประกันท้อง
จักเดือนละท้อง
ท่านได้ตรวจครับประกันไว้ซื่อ
สี่หมื่นห้าพันบาท หน้าก็งาม เปิดไว้เท่าไหร่ลูกไส้
มันเปิดสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าเดือนนี้เพิ่นต่อเท่าไหร่เดือนนี้
ต่อกันอยู่ พันเดียว
โอ้โอ้
ประกันท้อง
โอ้ อัตลักษณ์ได้ได้จักเดือนละท้อง หรือว่าได้ตรวจ
เป็นประกันท้องซ้
โอ้ประกันท้อง ได้ยาว มาเท่ เดี๋ยวก็ได้ขายละเสียเอ้ยฝากเว้ยนะเสีย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามแปดศูนย์
ครับ
จากตะการ
ครับหอยองค์ตะการครับ
มันหมานครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ดีครับ
เมียท้องคือเมีย
มันเป็นสัตว์แต่อาทิตย์หนึ่งครับแต่ละตัว
โอ้ตอนนี้ว่างยุ่นวะ
ต้องว่าครับ
เปิดเท่าไหร่คูนี่
คู่นี้ คู่นี้เปิดไปแสนห้าพันครับ
แสนห้าพันตกตัวละห้าหมื่นสองร้อยห้าพันสิห้าหมื่นสอง
แม่นี่ร้อยตัวนี้ร้อยสี่สิบเก้าตัวนี้ร้อยสี่สิบสามครับ
โอ้สูงอ่ะ
ตัวนี้กล้วยสาวตัวนี้กล้วยพาลูกหนึ่งแล้ว
อืมลูกหนึ่งอันนี้สาว โอ้เงาดีอยู่ครับ
ไทยเฮาคือเราอ่ะล่ะแม่ก็บ่ได้ดอกหรอก
คันแยกตัวนี้เอาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้แยกตัวนี้เอาสี่หมื่นตัวนี้เอาสี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปดตัวนั้นเด้
ตัวนั้นหาหมื่นกว่าครับเกือบหกหมื่น
อืมอืม ต่อรองได้เหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิม
สวดส่งวงเยียวฟ้านมาตรฐานเลย เป็นนางสาวไทยได้อยู่ดิจะว่าบ่
ครับผม
เอาฝากเบอร์ให้เพิ่น
ศูนย์เก้าสาม
ว่าไป
สามสองเก้าสามหกศูนย์หนึ่งหอยเวนิตการครับหักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผมขอบคุณครับ
อ้าวมันหมานกับมันหมานมันหมานเอา ครับ หุ่นดี เอากำลังงัวกล้วยกำลังเข่าครับ หาหมองลงอยู่ เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องสำเนียงสบายดี